สวัสดีครับ กินเที่ยวเสน่ห์ครัวไทย ยินดีต้อนรับครับ ปะกั๋นแหมแล้วครับ เมนูยามเย็น วันนี้ขอนำเสนอแก๋งปี๋ครับ
Audio Jungle.
มาดูวัตถุดิบกั๋นก่อนเลยนะครับ อันนี้หัวปี๋หนึ่งหัวนะครับ ส่วนต่อไปก็เป๋นหมู หมูติดมันนะครับ ครึ่งกิโล อันนี้ก็เป๋นเครื่องน้ำพริกครับ เครื่องพริกแก๋งนะครับ ก็จะมีกระเทียม มีหอมแดง มีตะไคร้ มีข่า แล้วก็มีพริกแห้งนะครับ ต่อไปก็เป๋นปลาทูเค็มนะครับ หรือว่าปลาทูมัน ประมาณครึ่งตั๋วนะครับ แล้วก็กะปิ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็เป๋นผักชะเอมหนึ่งมัดนะครับ แล้วก็เกลือชูรสอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ เรามาเริ่มทำกั๋นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้มหมูก่อนนะครับ ประมาณเกิ่งชั่วโมงนะครับ ต่อไปเราก็มาตำน้ำพริกนะครับ ใส่พริกลงตำเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ข่า จะไคร้ครับ ตำครับ หอมขาว หอมแดงครับ จากนั้นก็ใส่กะปิครับ นั้นเราก็ใส่ปลาทูเค็ม หรือว่าปลาทูมันนะครับ พริกเราก็โขลกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากตี้เฮาต้มหมูผ่านไปเกิ่งชั่วโมง เฮาก็มาใส่พริกแก๋งครับ พอเฮาใส่พริกแก๋งไปได้สักพักนึ่ง เฮาก็ใส่ปี๋ตี้เฮาซอยไว้นะครับ ใก้จะสุก เฮาก็ชิมดูนะครับ แล้วก็เติมเกลือกับชูรสลงไปนะครับ เฮาก็ใส่ผักละหรือผักชะอมลงไปนะครับ ครับ แก๋งปลีของเฮาก็สุกเรียบร้อยนะครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ มาเน่อครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ